อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะโฟมแต่งผมบำรุงผมนะของ dr.ville นะ ช่วยดูแลเส้นผมบำรุงผมนะ เป็นโฟมแต่งผมที่มีมาพร้อมกับบำรุงผมด้วยนะ ช่วยลดอาการหลุดร่วงเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการดูแลเส้นผมนะ เป็นเซรั่มบำรุงผมเหมาะสำหรับคนที่ผมบาง หรือว่าคนที่ผมแบบขาดหลุดร่วงง่ายนะ เหมือนกับแบบบางทีแค่แตะนิดเดียวก็ร่วงอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาเราออกงานเราก็จำเป็นที่จะต้องจัดแต่งทรงผมใช่ไหมคะ ก็แนะนำอันนี้เลยนะ เป็นเนื้อโฟมเนื้อมูสแต่งผมนะ ซึ่งมีกลิ่นของโสมอ่อนๆนะ คือแค่ใช้นะทุกคนแบบเขย่าขวดแล้วก็บีบฟองมาที่มือนะ จะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนแบบโหได้โสมมาทั้งต้น เหมือนได้รากโสมคือกลิ่นโสมเนี่ยจะโดดขึ้นมาเลยนะ อันนี้คือเป็นโฟมแต่งผมของ dr.ville นะ อันเนี้ยคือเป็นโฟมแต่งผมบำรุงผมช่วยลดผมขาดหลุดร่วงนะ คือเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการการดูแลเส้นผมแบบ เส้นผมอ่อนแอนะ เซรั่มบำรุงผมเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าผมบางหลุดร่วงง่ายนะ คือเป็นมูสที่แบบเนื้อละเอียดนะ แล้วก็แบบกลิ่นสมุนไพรเลยนะ ใครที่แบบผมหลุดง่ายๆ แค่แตะก็ร่วงแล้วนะ ก็แนะนำเป็นโฟมแต่งผมของ dr.ville รุ่นนี้นะ แค่บีบโฟมมาที่มือนะ ขยี้แล้วก็ทาให้ทั่วเส้นผมโดยเฉพาะที่หนังศีรษะนะ พยายามนวดไปที่หนังศีรษะแล้วก็ชโลมให้ทั่วเส้นผมนะ เหมาะมากๆเลยนะ นอกจากใช้จัดแต่งทรงผมได้นะ คือสำหรับคนที่ผมบางอาจจะมีปัญหาขาดหลุดร่วงง่ายนะ การจัดแต่งทรงผมเวลาที่จะต้องไปงานต่างๆเนี่ย แนะนำเลยนะสำหรับโฟมแต่งผมอันนี้ อันนี้คือใช้มายังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะทุกคน เออจะรู้สึกได้ว่าผมที่มันแบบว่า ผมมันจะฟูขึ้นนะ แล้วก็เป็นการบำรุงผมจัดแต่งทรงผมพร้อมบำรุงด้วยผมไม่เสีย คือการที่เราจัดแต่งทรงผมใช่ไหมคะแต่ผมไม่เสียเออเหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่แบบผมขาดหลุดร่วงง่ายนะ ก็คือนอกจากเราจัดแต่งทรงผมได้แล้วนะ เราก็แบบทาให้ทั่ว หนังศีรษะแล้วก็เส้นผมนะ แล้วก็ใช้แบบไดร์เป่าแห้งนะ หรือจะไม่เป่าปล่อยให้แห้งเลยก็ได้นะ ก็สามารถที่จะแบบใช้ได้ทุกวันนะ เช้าเที่ยงเย็นใช้เท่าที่มีโอกาสเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าผมแห้งชี้ฟูหรืออะไรแบบนี้ เราก็สามารถที่จะใช้โฟมนะ การใช้พวกบำรุงผมนะ อันนี้นะเป็นแบบความรู้สึกคือของ dr.ville จะเป็นของที่มาจากเกาหลีนะ ซึ่งโสมเนี่ยมันเป็นของอะไรที่เหมือนกับแบบมาจากโบราณจนมาถึงทุกวันนี้นะ รากโสมนะ คือก็สามารถเอามาทำอะไรบำรุงผมได้หลายอย่างนะ ส่วนประกอบของโฟมแต่งผมอันนี้นะ ก็จะมีส่วนประกอบของรากโสมแล้วก็โสมขาวเป็นหลักนะ ก็สามารถใช้จัดแต่งทรงผมแล้วก็เป็นเซรั่มบำรุงผมไปในตัวนะ เหมาะมากเลยนะสำหรับคนที่ผมบางหรือว่าผมขาดหลุดร่วงง่ายนะ นอกจากจัดแต่งทรงผมแล้วก็ยังได้บำรุงผมไปในตัวนะ ก็ใครที่มีปัญหาอันนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะ ดีมากกลิ่นหอม